สวัสดีค่ะพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้ก็ เตยล่าแล้วนะคะ เตรียมตัวกันฝนก็ตกรินปรอยๆนะคะ ขอบคุณมาลัยวันนี้นะคะ โอ้ยพี่น้องนางเมืองขึ้นหนังพีเนี่ยแหละพี่น้อง คันว่าได้ มาลัยอันนี้ก็คือสีเหลียวเลยค่ะ ขอบคุณน้าติ๋มด้วยนะคะน้าติ๋มเบลเยียมนะคะ แล้วก็ขอบคุณแทนน้องๆด้วยนะคะ ก็คือ มี น้องฝ้าย น้องพลพลากร แล้วก็น้องๆอีกที่มาจาก วงสองนะคะ น้องๆแดนเซอร์นะคะ
ก่อนสิไปกะยัง
กระเทยเข่ากลับมา <laughs>
ละสิเอ้ยเจ้าผู้สีน้อยว่า
เตรียมตัวเตยไล่ค่ะพี่น้องนะคะ ใส่เกือบก่อน ก็เลยสิปีนเผาลง วันนี้เราไปเจอกันที่บ้านหนองคูนะคะพี่น้องนะคะ ระยะทาง300กว่าโล
ว่าใจที่คืนย้ำสิหา
อีหล่าว่า ไปหอดย่ำใดสิชี้จักรยานไปหับปะนะ
จักสิไปยังไงจังสิคือน้องยังนอน
ขี่มอเตอร์ไซค์บ่เป็นปะนะ
ตาลองโอ้ย
นี่นะคะน้องพลพลากร
ฝากคำลาวท่านเอ่ยสั่ง
เอามันคือปิ่น
ไก่ละเด้อวางหลังอ้ายขอเอิ้นสั่งความ พี่จากไปครั้งนี้จากไปแต่ละแห่งไกล ฝากความ
แล้วก็เป็นน้องฝ้ายแล้วก็ น้องๆแดนเซอร์จากวงสองอีก8ท่านนะคะ8คนนะคะ มาซอยงานวงหนึ่งนะคะพี่น้องมหาลัยใดเพราะว่าวงสอง งานยกเลิกนะคะพี่น้องนะคะ สอบกันเลยให้มา หารายได้อยู่วงหนึ่งนะคะ
แม่ กองลา
ฮะ
ค่าน้ำมันพอดีครับ
ค่าน้ำมันพอดี มื่อนี้ก็เจ้าเบิ่งก็ยังเบิ่งหนังผีนี่ละ
บ่ค่อยได้เนาะ
ได้40 บาท
กองดาวไปเด้อนาง
ว่าเฮาไปแต่ละเฮา
วุ่นวายยังก็ว่า
ละนาง
ไปแล้วแม่
ลำลงลำลาสดสวยจังหวัดหนึ่งครับผม
สดๆพี่น้องสดๆ
สารเสียงแค้นโดยเป่าตันอัตพลเพชรบ้านแพง เอาปฏินียักษ์ขอมาถอดขอมา
แต่ว่าน้องๆไม่ได้เต้ยลาด้วยนะคะ
กับน้องก่อนอำลาพระจากกันแจ้งจะเด้อเอ้าส่งมอบงานก่อนรับต่อที่อาทิตย์ศรีอุทัยมอบไปยังอาจารย์นักดนตรี
พระเอกตลอดกาล
เย้าสระ เย้ามาที่นี่ เย้
นี่เราเดินทางไกลไปบ้านน้องโคนะคะ อำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะพี่น้องบ้านนิลาอุ๋งอิงนะคะ บุญกฐินนะคะผู้ใด มีจิตศรัทธาไปร่วมทำบุญกฐินด้วยกันนะคะกับมิลาหน่อยนะคะพี่น้องนะคะอีหลาอุ๋งอิงนะคะ แม่นยัง เอียงก่อน มันมาไทยคลิปไทยหยังแท้มือนี่ ถ่ายคลิปส่งงานนำ เบิดมือเมื่อวานก็ยังว่าได้คลิปเดียว ไม่ยังบ่ได้ถ่ายว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเดียว ได้ถ่ายตอนนั้นไปเจอกับเขาแค่นั้นล่ะมาฮอดพี่ก็บ่ได้ถ่ายอีกเลย เพราะว่ามันบ่มีหม่องถ่ายแหม ถ่ายบ่ได้ยังเลย คลิปเดียวเบิด จักสิถ่ายอีหยังติ ปาดโต ปาดงามหลาย สะอ่อนเด้ ไป ต่อ ตอนนี้ก็เตยล่าลงแล้ว โอ๊ยกี้กี้แม่ กี้กี้กี้ ลงลงลงลูกพอแล้ว โอ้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  เจ้ากำลังเลือดสายไฟ ให้ยางกลับไปแล้วก็ยางกลับ สาวๆ แล้วก็ มันบ่มื้อนี้ ป้าได้ตั้งว่า50 บาท พี่เขาได้ตั้ง20 บาทเขายังบ่ปากเลย
ฝากทุกผลงานการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและ
มันบ่มื้อนี้ มันบ่มื้อนี้ 80 บาท 80 บาท โอ้โหเก็บได้60 บาท เรียบร้อยค่ะพี่น้อง แต่รอคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าแอดมินยังไม่ตื่น พี่น้องเอ้ยแอดมินได้มาไล่อีกแล้วนะคะ
ยังไม่อยากจบยังจบคนเดียว
จมตัวแอดมินมันได้หลายกว่าเฮา
ไหน
พุ่น เดี๋ยวถามมันตื่นก่อนบ้านนี่มาบ้านนี่เห็นหน้าเห็นหนวดมันเลย เอา <laughs> โอ้คน
ไปลองก่อน จะไปแห่ต่อ
อีหยัง ไปหยัง
ไปเขา
ไปให้ไผ
สัก500
เอา จุดซื่อๆมันก็มาบ่นว่าอะไร
อยู่
เออกู
มันเสียอย่าไปเก็บไปมันเสีย
เดี๋ยวก็เลยได้คอนเทนต์เลยบาดนี้จังไดจังมาคูออกมาไล่คน
มันบ่ได้เฮ็ด
เอ้ยยา
เอาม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 าเอามาเอามาซะ มามามามันเสียเสียอย่าพกอย่าพกอย่าพก
<laughs> มึงโอนให้อ้ายเด้อ เออพอดีมึงก็บ่ต้องอันนี้เดี๋ยวมันสิเป็นมาไล่ต่อติ
เอาจะเอาไปเติมน้ำมันเดี๋ยวไปเขา
ยา
เอาไปเขาเห็ดมันในตอนละเออ
เออก็ไปเบิดพวงนี่คิดร้อยละ10
ใช่ ใช่นี่ เอาขึ้นไปกัน
1,000 <laughs> มันสิปักมือนี่ก็ปิดโอ้ยอันปิดไว้โอ้ปิดไว้พะนะ
อย่าไปเอาร้อยละ10
ตีโอ้
เอาบ้านพักสองมือ
มันสิ กูสิแจ่มแดงเป็นแรงมันสิแจ่มแดงอองตองคือดากลิง มันก็สิว่ากูน่าเลียดผู้ใดว่าพี่เด้พ่อแล้วก็หมานเด้พุ่น ก็บ่ป่นเนี่ย
ปอกมาได้ไหม
<laughs> พ่อ
โอ้โห
มันมาป่นเอามาไล่หล่ะ
ขอบคุณพี่ติ๋มเบียวเย็นด้วยนะ
เออ
ขอบคุณพี่ติ๋มเบียว
นับเมีย
ขอบคุณพี่ติ๋มเบียวเย็นด้วยนะครับ
เออ
ขอบคุณหลายๆครับไปกัน
ขอบคุณอะไรครับผมขอบคุณอะไรครับผมขอบคุณที่ให้ครับ โอ้ได้20 บาท
เออค่ากาแฟก็ยังดีดอกพอเอ้ยมื้อนี้60 บาทพอดีให้พ่อ20 บาทกะลาก็ได้40บ่เป็นหยังดอกคนละเครื่องทาง
ขอบคุณมากครับขอให้คุณแก้มสกาวเดือนดังดังปังปังเฮงเฮง
สาธุ
เมื่อแรกนี่ขอให้ได้หมื่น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 
สาสมพรปากอีพ่อเด้อผู้อาวุโสอวยพรแล้วมื้อนี้ข่อยต้องมานแท้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ติ๋มด้วยนะครับ
นี่ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ติ๋มเบลเยี่ยมด้วยนะคะ ที่เอ็นดูลูกๆเต้าๆน้องๆนุ่งๆนะคะ ลูกๆหลานๆนำนะคะ พี่น้อง โอ้ยนั่งอันนึงจังหนาจังใส่สินเชียนนมยางอันอ้อมเทียบจัว มันออกจากธาตุติละนั่น มันนายแท้
แม่
เอาจะได้วางสัน มันย่อยติละ แม่เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวนี่ แม่นำท่วมฟ้าลัง
มันสาดมากไหม
เป็นหยังย้อนบ่ไปบ่ฟ้าวย้อนเป็นหยังบ่ตีเก็บของแล้ว <laughs> ถอดแตะสุดออกก็เก็บลงลัง พี่น้องนะคะสิเปลี่ยนสุดแล้วนะคะเดี๋ยวสิไปหาแอดมินต่อสิไปคลิปต่อไปนะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าพบกันไหมค่ะพบกับคลิปต่อไปค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ